2 ทุ่มวันนี้นะครับหน้าตาชั่งในศึกมวยดีวิถีไทยครับที่เวทีมวยกองทัพอากาศทูปะเตมีนะครับก็เริ่มคู่แรกตั้งแต่เที่ยงครึ่งเป็นต้นไปเลยวันนี้ไม่มีช่วงก่อนเวลาเข้าถ่ายทอดนะครับผมก็มาดูกันทีเดียวก็คือช่วงเที่ยงครึ่งทางช่อง 8 เลยนะครับผมก็มีมวยรักมวยชอบมาฝากทั้ง 4 คู่ละกันนะครับเอาที่อยู่ในช่วงถ่ายทอดสดละกันนะครับ เปิดหัวด้วยกระเหรี่ยงไทยกอเพชรสุทธิพงษ์เจอกับเสาหน้าพยัคฆ์เมืองชล 102 ปอนด์เป็นพิกัดนอกครับชั่งจริง 44 กิโลก็มาผ่านสบายด้วยกันทั้ง 2 คนเลยนะครับผมเสาหน้าก็จะได้ในเรื่องของฝีมือ เรื่องความเร็วนอกในแต่ทางด้านกะเหรี่ยงไทยก็แน่นอนตามสไตล์เตะขาต่อยหมัดหนักแรงต้นๆผมว่าน่าเชียร์ไปที่กะเหรี่ยงไทยนะต้นๆมีลูกบู๊ลูกสู้ดีจะแพ้ก็แพ้ในเรื่องของความเป็นมวยเรื่องการเดินแล้วอาจจะหลงเหลี่ยมหลงแข้งนะแต่ผมว่าถ้าเชียร์แล้วสบายใจก็เข้ากะเหรี่ยงไทยดีกว่าส่วนคู่ที่2ครับหนุ่มป่าไหลอีเกิลมวยไทยเจอกับทวนทอง POK PVC 131 ปอนด์นะครับทวนทองมาลดไป 0.5 นะครับผมก็ส่วนหนุ่มป่าหลายเนี่ยมาขาดไป 0.5 นะก็เท่ากับว่าทวนทองก็ต่อแค่ประมาณครึ่งปอนด์เท่านั้นเองก็ถึงแม้ว่าต่อรูปร่างนะแต่กลายว่าต่อน้ำหนักไปด้วยเลยนะก็รูปร่างทางด้านเจ้าหนุ่มป่าหลายก็จะใหญ่ยาวพอสมควรเลยนะทวนทองก็จะเล็กกว่าหน่อยแต่ได้เรื่องของกระดูกประสบการณ์และก็ในเรื่องของสภาพร่างกายที่ชกบ่อยนะแต่ด้วยความใหญ่ตรงนี้เนี่ยน่ากลัวจริงๆนะต้นๆเนี่ยทวนทองเนี่ยอาจจะดีกว่าก็จริงแต่พอปะทะไปแล้วเบียดไปแล้วด้วยความเล็กความใหญ่นะก็ยังน่าลุ้นที่ หนุ่มป่าหลายนะก็ดูแล้วการยืนระยะยาวๆนี่เอาไว้ปลายๆนี่มีลูกหนักแรงปิดเกมได้ด้วย ส่วนคู่เอกนะครับวุฒิเดชเท99นะครับเจอกับเด่นพยัคฆ์บังมัดคองตันนะครับคู่นี้135 ปอนด์นะก็มาขาดด้วยกันทั้งคู่มาสบายเลยนะครับก็เด่นพยัคฆ์ก็ในเรื่องของฝีมือหน้าเสือสีเสื้อเข้าค่ายนะครับผมก็ไปซ้อมอยู่กับค่ายของมวยหูของพี่หนึ่งชัยวัฒน์นะครับผมส่วนทางด้านวุฒิเดชก็อยู่กับทีมงานทีเด็ด99นะครับผมการเตรียมตัวการฟิตซ้อมก็จะได้มาตรฐานเช่นเดียวกันนะคู่นี้ถือว่าน่าเสือศาสตร์กันสนุกแน่นอน ก็ในเรื่องของฝีมือต้นๆในเด่นพยัคฆ์เนี่ยผมมองว่าจะเหลื่อมๆหน่อยแต่ปลายๆวุฒิเดชเนี่ยจะดีกว่าอ่ะก็ต้องยอมรับว่าต้นๆน่าเชียร์เด่นพยัคฆ์ไปก่อนหน้าเสือตัวเงินสีเสื้อนะผมว่าน่ามีโอกาสเข้าก่อนก็ได้ซื้อขายออกตัวกันก่อนแล้วก็มาตรฐานช่วงหลังดูว่าจะดีกว่าด้วยนะก็ชอบไปที่เด่นพยัคฆ์นั่นเองส่วนคู่ที่4ก็ฝากไว้เผื่อใครที่อยากจะลุ้นก่อนไปช่อง7นะครับผมเป็นพยัคฆ์พยัคฆ์เมืองชลเจอกับป่าธรณีสิงห์คลอง4นะครับชั่งการพิกัด40โลโอ้โหช่วงหลังเป็นพยัคฆ์ชกที่นี่ดีมากๆนะก็ยังไม่แพ้ใครเลยผมว่าน่าเชียร์ที่เป็นพยัคฆ์ดูน้องยิ่งชกยิ่งมั่นใจมากๆฝากไว้4คู่นะครับก็มีชอบกะเหรี่ยงไทยนะครับชอบหนุ่มป่าลายชอบเด่นพยัคฆ์แล้วก็ปิดท้ายด้วยเปรมพยัคฆ์นะครับผมนี่ก็เป็นมวยรักมวยชอบทั้ง4คู่วันนี้นะครับในศึกมวยดีวิถีไทยที่เวทีมวยกองทัพอากาศทูปะเตมีนะครับผมก็เริ่มคู่แรกเที่ยงครึ่งทางช่อง 8 เลย ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม YouTube Muaythai2000 ด้วยแล้วก็ไปติดตามในเพจ Facebook Muaythai2000 เช่นเดียวกันนะครับก็จะมีไลฟ์สดนะครับทุกวันอังคารวันพฤหัสนะครับของพี่ยินดีให้ได้ติดตามกันนะครับผมแล้วก็มีสรุปผลในทุกๆวันรวมไปถึงรูปหน้าตาชั่งตอนเช้าด้วยนั่นเองนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับพบกันใหม่ก่อนหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ